อำเภอสบปราบ จังหวัดลำปาง
การได้สัมผัสกับของจริงทำให้นักวิจัยเกิดความเข้าใจ เกิดความกล้าว่าเราเนี่ยได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ได้ทำในสิ่งที่ผิด เพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคนเขาทำมาแล้ว แล้วก็เราก็กล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง และสิ่งที่เป็นความจริง
เกิดบทเรียนที่สามารถนำมาปรับใช้ให้เข้ากับกระบวนการวิจัยของเราได้
ตอนนี้เราได้รูปแบบการจัดการงานศพโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว ต่อไปเราก็ต้องนำไปปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรมที่ยั่งยืน
ประเด็นงานศพถูกมาทบทวนในทีมวิจัย เกิดคำถามว่าหลังทำประชาคมไปแล้ว อยากทราบผลว่าชาวบ้านมีการยอมรับประเด็นต่างๆอย่างไร จึงใช้แบบสอบถามเก็บข้อมูลในหมู่บ้าน โดยการมีส่วนร่วมของเยาวชน เพื่อคลายความสงสัยให้กับนักวิจัยอีกครั้ง พบว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เห็นด้วยกับทุกประเด็น จากนั้นเราก็นำหัวหน้าหมวดจำนวน 50 กว่าคน ไปดูงานที่บ้านนาหวาย อำเภอนาหมื่น จังหวัดน่าน
ที่บ้านนาหมื่นเขาก็ทำวิจัยงานศพเหมือนกัน มีพระสงฆ์เป็นหัวหน้าโครงการ โดยเน้นการลดจำนวนวันเก็บศพ ด้วยการทบทวนเรื่องฤกษ์ยามเป็นประเด็นหลัก
หาข้อมูลและเรียนรู้เรื่องจำนวนวันเก็บศพ แล้วก็นำบทเรียนมาวิเคราะห์พูดคุยในเวทีผู้สูงอายุในหมู่บ้าน
บ้านนาหมื่นเขาสามารถปรับเปลี่ยนวิธีคิดลดระดับความเชื่อเรื่องวันที่ไม่ควรเผาศพ ซึ่งวันเสียหรือวันที่ไม่ควรเผาศพจะมีเพียง2วันก็คือวันเก้าค่ำและวันศุกร์ที่ตรงกับวันขึ้น15ค่ำ
สู่การจัดเวทีผู้สูงอายุในหมู่บ้าน นำเสนอข้อมูลโครงการผ่านวิดีโอ เชิญปราชญ์ชาวบ้านมาให้เหตุผลในการพิจารณา ลดจำนวนวันที่ไม่ควรเผาศพ และเชิญผู้สูงอายุที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการงานศพมาให้ข้อคิดเห็น แล้วลงมติกำหนดวันที่ไม่ควรเผาศพของหมู่บ้านขึ้นมาใหม่
เพราะต้องการคลายความเชื่อเรื่องการหาฤกษ์เผาศพโดยเฉพาะ ถ้าลดวันไม่ควรเผาศพโดยการเห็นชอบร่วมกันของผู้สูงอายุ จะทำให้จำนวนวันเก็บศพลดลง และค่าใช้จ่ายในงานศพก็ลดลง
ลงสู่การจัดเวทีประชาคมระดับครัวเรือนทีละหมวดบ้าน เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมและความเข้าใจให้ทั่วถึง มีทีมวิจัยร่วมเข้าไปกำกับดูแลกิจกรรมของกลุ่มย่อย และอธิบายประเด็นสำหรับผู้ที่ยังไม่เข้าใจก่อนลงมติ
ให้แต่ละหลังคาเรือนส่งพ่อบ้านหรือแม่บ้านมาร่วมทำความเข้าใจและให้ข้อเสนอแนะต่อกลุ่ม
เราจะอธิบายให้เข้าใจร่วมกันว่าประเด็นทั้ง 16 ข้อนั้นเป็นการหาแนวทาง ไม่ใช่กฎเกณฑ์ที่ต้องบังคับให้ปฏิบัติ แต่เป็นการขอความร่วมมือ ซึ่งผลการลงมติระดับครัวเรือน ส่วนใหญ่ก็เห็นชอบในแนวทางดังกล่าว
นำผลการลงมติและข้อเสนอแนะทั้งหมดมาพิจารณาและวิเคราะห์ในเวทีทีมวิจัย สู่เวทีสรุปผลประชามติของหมู่บ้าน จัดทำแผ่นป้ายประเด็นข้อตกลงในหมู่บ้านตามสถานที่สำคัญ
จากกระบวนการคิดค้น คิดต่อ ต่อยอด หาคำตอบ เรียนรู้ด้วยตนเอง และนำไปสู่วิถีปฏิบัติในชุมชน ชุมชนเกิดการตื่นตัว เล่าต่อ ส่งผลให้เกิดการขยายผลไปสู่หมู่บ้านใกล้เคียง ทั่วทั้งตำบลไหล่หิน โดยใช้ต้นแบบบ้านไหล่หินเป็นบทเรียน
เริ่มการขยายผลทั้งตำบล ด้วยการประเมินความสำเร็จของประเด็นข้อตกลงที่ถูกใช้ในบ้านไหล่หิน เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้น ทำการวางแผนงาน วางแผนคน กำหนดการที่จะทำงานในแต่ละหมู่บ้าน
ก่อนทำเวทีในแต่ละหมู่บ้าน เราได้แบ่งเป็น3ขั้นตอน ขั้นตอนที่1ทีมวิจัยหลักเข้าไปแนะนำโครงการ และหานักวิจัยร่วมที่มาจากตัวแทนแต่ละหมู่บ้าน
ขั้นตอนที่2เสนอประเด็นต้นแบบของบ้านไหล่หิน และยกร่างประเด็นข้อตกลงของแต่ละหมู่บ้าน ไปพร้อมกับการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของทีมวิจัยร่วม
ขั้นตอนที่ 3 จัดเวทีซักซ้อมการนำเสนอเหตุผลประกอบประเด็น เพื่อเตรียมนักวิจัยร่วมไปทำหน้าที่วิทยากรในหมู่บ้านของตน
การซักซ้อมจะให้ทีมวิจัยร่วมนำเสนอทีละคนในแต่ละประเด็น ผ่านการเสริมหนุนของทีมวิจัยหลักที่มีประสบการณ์
ทีมวิจัยร่วมซึ่งเป็นตัวแทนของแต่ละหมู่บ้านต้องเข้าใจประเด็นที่เป็นข้อตกลงก่อน เพื่อที่จะช่วยเป็นปากเสียงคลายข้อสงสัย ให้แก่ผู้ที่ไม่มีโอกาสเข้ามาในเวทีประชาคม
เพราะมันเป็นปัญหาของหมู่บ้านตน ตนก็ต้องเป็นคนแก้ไข ด้วยเหตุผลที่สอดคล้องกับบริบทของหมู่บ้านตน
เมื่อทีมวิจัยร่วมพร้อม จึงเปิดเวทีประชาคมระดับหมู่บ้านทีละหมู่บ้าน แบ่งกลุ่มย่อย มีทีมวิจัยร่วมเป็นผู้กำกับดูแลแต่ละกลุ่มย่อย จนได้ผลการลงมติและข้อเสนอแนะ เข้าไปพิจารณาและวิเคราะห์ในทีมวิจัยร่วมของแต่ละหมู่บ้าน สู่การสรุปผลในแต่ละหมู่บ้าน
จากการสรุปประเด็นของทีมวิจัยร่วม ก็จะมีความแตกต่างกันในแต่ละหมู่บ้าน เช่น บ้านแม่ฮวกเนี่ยก็จะไม่มีเตาเผาศพ เรื่องโครงปราสาทเขาจึงไม่ขอที่จะตัดแล้วก็ลดลงไป เพราะว่าเขาจะได้ยกเอาโครงปราสาทขึ้นไปเผา บนเมรุเผาศพเลย มองเห็นว่าแต่ละหมู่บ้านจะต้องมีการปรับให้เข้ากับความสมเหตุสมผลของแต่ละหมู่บ้าน
เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างหมู่บ้านในตำบลไหล่หิน ผ่านกระบวนการวิจัยและได้ข้อสรุปจากการประชาคม เสนอให้สภาวัฒนธรรมตำบลไหล่หิน ประกาศประเด็นข้อตกลงทั้ง 18 ประเด็น เป็นรูปแบบในการจัดงานศพโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของตำบล
เครื่องมือที่ใช้ในกระบวนการวิจัยก็มีอยู่หลายลักษณะ เช่น เอกสารนำเสนอประเด็นข้อตกลงเพื่อทำให้ทุกคนเข้าใจร่วมกัน วิดีโอนำเสนอความคิดเห็นของปราชญ์ชาวบ้าน เพื่อให้ปราชญ์ชาวบ้านได้นำเสนอความคิดเห็นที่มีหลักการในบริบทของเขา ป้ายแผนที่ความคิด ซึ่งนำเสนอประเด็นของความคิดเห็นของแต่ละกลุ่มที่มานำเสนอ แล้วก็ป้ายเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นต้นแบบในการดำเนินการของเรา สุดท้ายก็เป็นเว็บไซต์ ซึ่งเผยแพร่แก่คนภายนอก
งานวิจัยเพื่อท้องถิ่น เป็นการชื่นชมวัฒนธรรมของการเรียนรู้เป็นหลัก ดังนั้นสิ่งที่งานวิจัยเพื่อท้องถิ่นเข้าไปช่วยผลักดันให้ชุมชน มีฐานของการเรียนรู้ด้วยตนเอง มันจึงทำให้เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเองสามารถค้นหา ได้ด้วยตนเอง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวองค์ความรู้ใหม่ แล้วก็ศักยภาพที่ชาวบ้านเองก็มีความเชื่อมั่นว่าตนเองสามารถที่จะนำพา สิ่งที่ได้เรียนรู้มาเพื่อแก้ไขปัญหาของตัวเองได้